องค์ราชินีใกล้ตาย
ไม่จริงใช่ไหมคะ
มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นไข่ของมังกรสามารถชุบชีวิตยักษ์ให้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้
ไข่มังกรอยู่ที่ไหนคะ
ที่แห่งนี้ยังหลงเหลือไข่มังกรใบสุดท้าย
เจ้าทำร้ายหมู่บ้านข้าทำร้ายครอบครัวข้า
ข้าต้องกลับไปช่วยท่านแม่ข้าทิ้งท่านแม่ไว้ไม่ได้จริงๆ
สัญญาแล้วนะว่าจะพาท่านแม่กลับมา
เจ้าคิดจะจับข้ามาเพื่อทดลองเหรอ
ฉันจะไม่ยอมให้ลูกชายของฉัน อยู่บนโลกยักษ์โดยที่ไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง
หรือว่าเรื่องไม่ดีจะเกิดขึ้น
ไลลาสัญญาว่าจะพาพี่แจ็คพร้อมกับไข่มังกรกลับมาให้ได้ค่ะ
แม่เชื่อในตัวไลลานะลูก
ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD ดูย้อนหลังทางแอป oneD ที่เดียว